ขอเรียนเชิญประธานมูลนิธิเรยุไกประเทศไทย นายธีรวัฒน์อุ่นสินมั่นกล่าวเปิดงานครับ
ประสบการณ์ของเยาวชนในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์ในแง่คิดที่ดี สร้างกำลังใจให้แก่น้องๆเยาวชน และผู้ฟังทุกท่านให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ต่อครอบครัว
บทเรียนจากความรู้เท่าไม่ถึงการกันมาไม่มากก็น้อย
และสังคม
วันนี้ดิฉันจึงนำนิทานแห่งชีวิต ซึ่งได้เรียนรู้จากความรู้เท่าไม่ถึงการมาแบ่งปันประสบการณ์กับทุกท่านค่ะ
จนเกิดเป็นความชินชาก็คือ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็กลับมา แล้วจะไปหาหนูนะ
ทำให้มันสกปรก ดึงชายเสื้อออกมานอกกางเกง เพื่อความหล่อที่ผมนิยามขึ้นมาเอง
การร้องเพลงของคุณแม่อาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ เพี้ยนบ้าง ผิดจังหวะบ้าง เป็นเรื่องปกติของท่านเลยค่ะ
ในวันต่อมา โรงเรียนได้จัดตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น ดิฉันก็ได้กล่าวไปตามความจริงว่า ดิฉันไม่ได้ทุจริต ดิฉันลืมหยิบกระดาษโน้ตแผ่นนั้นออกก่อนเข้าห้องสอบ
ความผูกพันระหว่างดิฉันและพี่เอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เสมอ ด้วยแม่และพี่ชายของดิฉันให้ความไว้วางใจพี่เขาอย่างเต็มที่
เพราะกลัวโดนด่า เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น มันเกิดจากการเล่นพิเรนทร์ของดิฉันเอง
กระผมจึงพยายามอย่างหนักเพื่อเป็นให้ได้มากกว่าพี่ หากเป็นเรื่องการเรียนคงไม่ทัน จึงเอาดีด้านกิจกรรมให้เด่น
ฉันเพียงแค่อยากจะสะท้อนให้ทุกคนได้รับรู้ จากสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้จากความรู้เท่าไม่ถึงการ
ทางการกระทำ คำพูด และสายตา เหตุการณ์นี้จบลงด้วยการที่ทุกคนตีตนหนีออกห่างจากเธอ
ท่านผู้มีเกียรติครับ เมื่อได้รับฟังการประกวดเล่าเรื่องประสบการณ์เยาวชนครบทั้ง 9 คนแล้ว ในระหว่างที่รอผลการประกวดนี้นะครับ หลังจากนั้นมารับชมวิดีทัศน์ของผู้ชนะเลิศการประกวดครั้งที่ 35 ประจำปี 2562 นะครับ
เอาล่ะเริ่มออกเดินทางกันดีกว่า วันที่ 1 7 ธันวาคม 62 และเราก็ไปต่อยังไร่วาซาบิ น้ำใสไหลเย็น แต่ไม่เห็นตัวปลา น่าถ่ายรูปนี่เอารูปมาฝากด้วย
ถ้าประกาศหมายเลขใด ขอให้ก้าวออกมาข้างหน้า 1 ก้าว 4 ครับ หมายเลข 6 ครับ และหมายเลข 7 ครับ
แล้วก็ในสุดท้ายนี้ค่ะดิฉันก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญแล้วก็เดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะดิฉันชื่อนางสาวจิรประภาศรีทองกูลค่ะมาจากโรงเรียนบุญวัฒนา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สำหรับการเตรียมตัวนะคะก็อย่างแรกเลยเราจะต้องอ่านบทให้เข้าใจก่อนแล้วเราก็ตีความบทว่าบทในประโยคนี้เราควรที่จะพูดด้วยน้ำเสียงแบบไหน แล้วก็ควรเว้นวรรคการหายใจยังไง เสร็จแล้วก็เราก็จะเริ่มการท่องส่วนเรื่องการท่องถ้าเราท่องไม่ได้ให้เราลองเขียนบทดูค่ะแล้วก็หันมาท่องใหม่อันนี้จะช่วยในการจำบทได้ดีขึ้นค่ะ ค่ะแล้วก็ส่วนของเรื่องความรู้สึกหลังจากได้รับ รางวัลนี้นะคะก็ รู้สึกดีใจมากค่ะไม่คิดว่าจะได้มาก่อนเพราะว่าตอนที่แข่งก็ มีข้อผิดพลาดอยู่หลายประการเหมือนกันแต่ก็ ทำเต็มที่วันนี้ก็ขอบคุณทางเรยูไกมากเลยค่ะที่ทำให้ได้รางวัลนี้มาค่ะค่ะแล้วก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะที่สนใจในการจะแข่งขันรายการนี้นะคะเข้ามาสมัครกันได้เรื่อยๆค่ะแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็อยากจะให้น้องๆทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมนะคะ แล้วก็เรามาเจอกันในปีหน้าค่ะสวัสดีค่ะ